สวัสดีครับ ผมรุ่งธรรมเกียรติศรีชาตินะครับ เป็นผู้อำนวยเพลงของคณะนักร้องประสานเสียง เยาวชนไทย วันนี้ก็อยากจะมารณรงค์ให้ทุกๆคนได้ฉีดวัคซีนนะครับ นอกจากเป็นการป้องกันตัวเองจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ยัง ช่วยในเรื่องการป้องกันสำหรับคนที่เรารักที่รอบๆตัวเราด้วยนะครับ โดยเฉพาะนักร้องทุกๆท่านนะครับ อยากจะให้รักษาสุขภาพของตัวเอง แล้วก็ป้องกันตัวเองไว้ เพราะว่าปอดก็เป็นสิ่งที่สำคัญของนักร้องเราทุกๆคนนะครับ ก็อยากจะให้เราดูแลเพื่อที่เราจะได้สามารถร้องเพลงกันไปได้ยาวๆนะครับ การลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของหมอพร้อม ก็อยากจะให้ทุกๆคนที่จะเข้าไป ลงทะเบียนดูนะครับ เพราะโดยส่วนตัวผมก็ได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมตัวที่จะฉีดในเร็วๆวันนี้แล้วครับ ก็อยากจะให้ทุกๆคนได้ลงทะเบียนด้วยเหมือนกันครับ